สวยจ้า ปลูกที่สวนสเปนนะคะ
Guapo, mira, mira.
เพิ่นว่าเพิ่นรอค่ะนี่นะคะสามีนะคะโอ้ยเนาะ <laughs> วันนี้นะคะ พากันมาเก็บมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศบ่เคยพอละเงินหลายกับคน
No hay.
Garantía. A respirar, ¿eh? Piensa tú mira tomate como así, tiene que mira abajo. เอ้า <laughs> หาพอแล้วหนึ่งหน่วย โอ้ยหนอ Yo te señalé. Y no señal mal, ¿eh? Cuando que tú no aprendes nunca, ¿eh? Me gusta, coge, por arreglar gente, pero no sabe. สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Saosurin papearn ในต่างแดนค่ะนะคะ มื้อนี้นะคะปุ้ยจะมาเป็นแม่ค้านะคะขายค่ะขายนะคะ ที่สำคัญเข้ามาแล้ว อย่าลืมคอมเมนต์ทักทายกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ปุ้ยนำเด้อที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพจให้ปุ้ยนำตามนี้เลยนะคะบ่ค่อยได้ลงคลิปแต่ก็ลงให้อยู่นะคะ ที่ผ่านมาก็นะคะบ่ค่อยได้ลงคลิปแต่ก็ไลฟ์สดแม่นบ่ล่ะนะคะ เพื่อให้มีเตือนๆนะคะ ให้ฮู้ว่ายังสำบายดีอยู่นะคะ ช่วงยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะคะและอยู่ในช่วงของนะคะ ไวรัสปุ้ยก็อยู่กับไฮ่กับสวนเนี่ยแหละนะคะ พี่น้องคะนะคะ ว่างนะคะ ก็มาอัดคลิปนะคะ วันนี้ก็จริงๆแล้วตั้งใจนะคะ จะมาเก็บผักนะคะ ไปเฮ็ดกับข้าวเพราะว่ามีเลี้ยงนะคะ มีจัดสังสรรค์นะคะ พบปะญาตินะคะ วันนี้นะคะ เรามาจัดเซตนะคะ ขายผักขายข้าวโพดกันค่ะนะคะ ผู้ใดสนใจนะคะปุ้ยอยู่ประเทศสเปนนะจ๊ะ ก็ถ้าใครอยู่ในโซนยุโรปก็ส่งได้นะคะ แต่ว่าต้องลองเสี่ยงเบิ่งนะคะ มันก็อาจจะ 4-5 วันนะคะ อันนี้ตามความคาดการณ์นะ แต่ว่าวันนี้นะคะ ก็เราจะมาจัดเป็นเซตนะคะ ใครมาก่อนได้ก่อนค่ะนะคะ เพราะว่ามันมีแค่เซตเดียวแค่นั้นแหละนะคะ <laughs> ราคาขายแต่ละเทื่อก็ตามใจนะคะเจ้าของ channel นั่นแหละนะคะ เพราะว่า ผู้ใดสิขายราคาส่ำใดนะคะ มันเป็นเรื่องนะคะของเขาเจ้านะคะ ส่วนตัวปุ๋ย ปุ๋ยจะขายตามใจของปุ๋ย เพราะว่าคนเฮานะคะจะทำอิหยังก็แล้วแต่แหละ แต่ละคนแต่ละพื้นที่นะคะ เขามีความยากง่ายนะคะ แล้วก็มีต้นทุนนะคะ ที่แตกต่างกันออกไปนะคะ มันอยู่ที่ลูกค้าค่ะนะคะ <laughs> ลูกค้าอยากซื้อนะคะ ก็ซื้อนะคะ มื้อนี้นะคะ เซตที่ปุ๋ยจะมาจัดวันนี้นะคะ มีข้าวโพดเทียนนะคะ 10 ฝักแถม 2 ค่ะนะคะ ตกฝักละ 2 ยูโรค่ะท่านผู้ชมคะ ปีที่แล้วปุ๋ยก็ขายราคานี่แหละนะคะ แต่ว่าบางเทื่อปุ๋ยก็แถม 2 แถม 3 แถม 5 นะคะ มันแล้วแต่ช่วงใดมีนะคะ มีหยังก็แถมอันนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดังนั้นนะคะ จะนะคะ ให้มันคือเก่าก็เป็นไปบ่ได้นะคะ วันนี้นะคะ ราคายังอยู่แบบนี้นะคะ วันหน้าก็อาจจะสูงขึ้นหรือต่ำลงนะคะ อาจจะมีแถมไม่แถมนะคะ เป็นเรื่องปกติ <laughs> วันนี้นะคะ เอาไปจุกๆเลยนะคะ ก็จะมีโหระพาแมงลักกะเพรานะคะ จัดอยู่ในรวมกันใน 1 กิโลนะคะ ก็ขายอยู่ที่นะคะ กิโลละ 10 ยูโรค่ะนะคะ มันสิเน้นไปที่โหระพานะคะ โหระพาจะได้เยอะกว่านะคะ เพราะว่าปุ๋ยจะจัดแบบว่าใส่กะเพราไป 100 กรัม แล้วก็แมงลักประมาณ 200 กรัมนะคะ นอกนั้นนะคะ เป็นโหระพานะคะ ใน 1 กิโลนะคะ แล้วก็จะมีนะคะ ผักบุ้งนะคะ ถ้าใครสนใจผักบุ้ง ผักบุ้งก็มีหลายกิโลเลยทีเดียวค่ะ สำหรับผู้ใดที่จองไว้นะคะ ก็นะคะ รอให้ผักที่สั่งจองไว้มันมีเสียก่อนนะคะ หรือว่าสนใจเอาแต่ผักบุ้งก็ได้แล้วแต่เลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ปุ๋ยทำนะคะ แบบว่าส่งออนไลน์แล้วนะคะ ราคาค่าส่งก็จะถูกลงนะคะ เดี๋ยวเราไปเดินดูข้าวโพดดูผักนะคะ ให้เห็นนะคะ อันนี้คือนะคะ แบบว่าของจริง <laughs> นะคะ ตรงปกไม่ตรงปกนะคะ โอเค หลังจากที่ไปเสนอขายอันผักไทยเรียบร้อยแล้วนะคะ ปุ๋ยกะย่างนี่ เก็บบักเขือเทศนะคะ กับบักแตงนะคะ อันนี้แหละจะเอาไปเฮ็ดกับข้าว แล้วก็สิพาท่านผู้ชมมาเก็บของแซ่บนะคะ เข้าสวนแล้วนะคะ ก็มาเก็บพริกทอดนะคะ ของแซ่บเนี่ยนะคะ มาสเปนต้องลองชิมนะคะ เป็นพริกทอดสเปนนะคะ Pimiento de Padrón นะคะ ซึ่งพริกปุ๋ยก็ปลูกหลายอย่างนะคะ มีพวกพริกอิตาลีอะไรเงี้ย ชื่อมันก็จะเป็น Pimiento Italiano นะคะ แล้วก็ดินดี้อะนะคะ ก็ซุ่มบักพริกแหละนะคะ <laughs> มันมีนะคะ อันสีออกดำสีขาวอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าวันนี้ปุ๋ยจะเก็บแค่พริกทอดสเปนเท่านั้นนะคะ แล้วก็จะลาท่านผู้ชมไปเลยนะคะ เพราะว่าต้องไปเฮ็ดกับข้าวนะคะ เดี๋ยวแขกเหรื่อมาบ่มีแนวให้เขากินนะคะ ถ้าคาแต่ฝอย เบิ่งบักแตง บักแตงอันนี้ บักแตงฮอลแลนด์งามงามเด้พี่น้อง อันนี้แหละนะคะทำสลัดแซ่บๆ ว่าเดี๋ยวต้องเก็บบวบไปด้วยนะคะ เดี๋ยววันไหนว่างๆก่อนนะคะ ไม่ได้สะดวกทำคลิปกับข้าวให้กินหรอกนะคะ ช่วงนี้ปุ๋ยสังสรรค์บ่อยนะคะ อันบ่เลาะกินข้าวเฮือนเขาก็กินเฮือนเจ้าของนั่นแหละค่ะพี่น้อง จริงๆ เราบ่ค่อยอยากไปกินทางใดดอก กินข้าวเฮือนเจ้าของนะคะ แซ่บ ตำปลาแดก <laughs> ตำบักหุ่งต่างๆ เก็บตลอดได้นี่นะคะ ซุมพริกทอดนี่ มันก็ยังดกดกค่ะพี่น้องค่ะ มาเด้อนะคะ มาเก็บนำกัน อุ้ย นี่เก็บไปหลายรอบแล้ว แต่ไม่ค่อยได้ทำคลิป มันทำกินได้หลายอย่างนะคะ จะเอาไปผัดก็ได้นะคะ ผัดกะพงกะเพราได้หมดค่ะพี่น้อง เฮ็ดกับข้าวคือบ้านเฮา หรือว่าจะเจียวใส่ไข่นะคะ หรือว่าจะแกง ใบพริกก็แกง อุ้ย วันนั้นปุ๋ยแกงเผ็ดโคตรแซ่บเลยอะ พริกแกงแดงนะคะ ตำเองนั่นแหละ <laughs> ตำเองนะคะ โอ้ย บะเขือเทศเชอรี่ ช่วงนี้มะเขือเทศไม่ต้องซื้อกินนะคะ คือปลูกเยอะ แต่ว่าบ่ได้ปลูกผักสลัดได้ช่วงนี้นะคะ กินแค่สลัดแตงกวากับมะเขือเทศ มันมีแบบเผ็ดกับแบบหวานนะ พริกทอดก็ได้ จักต้นไหนเผ็ด จักต้นใดหวาน ต้นชิมพุ้นแหละ อันนี้คือแบบว่าให้เสี่ยงกันเลยทีเดียว <laughs> ยามกินผู้ใดโชคดีได้กินเผ็ด ฝรั่งบางคนว่ากินเผ็ดได้ มาเจอพริกทอดไปก็ว่าเผ็ดเผ็ดกินบ่ได้ก็มี บางคนก็มักจะกินได้ มื้อหลังนั้นจะมารีวิวเฉพาะบักพริกให้เบิ่ง ลูกเยอะแยะแล้วนี่นะคะ โอเค เดี๋ยวจะไปหาเก็บบวบจักหน่วยหนึ่ง <laughs> ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะจ้านะคะ